เกมเอาชีวิตรอดธีมไซไฟสยองขวัญเกมใหม่จาก Bloober Team ทีมผู้สร้าง Silent Hill สอง Remake เกมนี้จะพาเราสู่โลกอนาคตหลังหายนะ บนดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยซากอารยธรรมเก่า และภัยคุกคามลึกลับ ผู้เล่นจะต้องเอาตัวรอดจากโลกที่โหดร้าย และค้นหาความจริงเบื้องหลังเรื่องราวสุดดำมืดที่ปกคลุมทุกมุมของดินแดนนี้ แรงบันดาลใจหลักของเกมนี้มาจากซีรีส์ Resident Evil ในด้านบรรยากาศและการเอาชีวิตรอด มาจากเกม Dark Souls ในด้านความยากความท้าทาย และการเล่าเรื่องที่เข้มข้น รวมถึงภาพยนตร์อย่าง twelve Monkeys The Thing และผลงานของจอห์น คาร์เพนเตอร์ ไฮไลท์เด่นของ Cronos ก็คือ ระบบการต่อสู้การอัปเกรดตัวละคร การเน้นการวางแผนและการตัดสินใจที่สำคัญ โลกเปิดขนาดใหญ่ที่ผสมผสานสไตล์ Brutalist และไซไฟของยุค แปดสิบ เข้ากับความดิบและสยองขวัญอย่างลงตัว บรรยากาศโดยรวมของเกมนั้นมืดมน กดดัน และเต็มไปด้วยปริศนา ใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดที่มีเนื้อหาเข้มข้น น่าจะตกหลุมรัก Cronos ทันที Cronos The New Dawn จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า บน PS5 Xbox Series และ PC